คุณ ฝันไปอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่คุณเป็นใครกันนะ ทำไมผมฝันเห็นถึงแต่คุณ นี่มะเหมี่ยว ช่วงเนี้ย ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ฉันฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เขาสวยมากเลยอ่ะ ตาโตๆ หรือว่า ฉันจะฝันถึงเนื้อคู่ของฉันอ่ะ
จะบ้าหรือไง นั่นมันความฝันนะ มันจะเป็นจริงได้ไง แต่ฉันว่านะ เนื้อคู่นายก็คงนั่งอยู่แถวๆเนี้ยแหละ
ใช่ นั่งอยู่แถวนี้จริงๆด้วยอ่ะ นั่นไง ใช่เขาจริงๆด้วยอ่ะ ตัวจริง สวยกว่าในฝันตั้งเยอะแน่
อ๋อ
นี่เธอรู้จักเขาด้วยเหรอ
รู้จักสิ ก็เขาเป็นลูกเศรษฐีอะ รวยมาก แล้วก็หยิ่งมากด้วยนะ เข้าถึงก็ยาก ฉันไม่เคยเห็นยิ้มให้ใครเลย ฉันว่านะ จนๆอย่างนายเนี่ย อย่าไปหวังสูงเลย ฉันว่านายเลิกฝันลมๆแรงๆเหอะ เขาว่ากันว่า ดอกฟ้ากับหมาวัดอ่ะ เคยได้ยินป่ะ มันไม่คู่ควรกันอยู่แล้วแหละ ฉันกลับก่อนนะ แต่ก็ยังมีหมาตัวเมียอีกตัวที่รออยู่นะ โอ๊ย
เออ ขอโทษนะครับ เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยว ผมพยุงไปได้ไหมครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังครับ
ปล่อยได้แล้วค่ะ
ขอโทษครับ นี่ คุณขึ้นบ้านเองได้ไหมอ่ะ
ค่ะ เชิญกลับไปได้แล้ว เดี๋ยวถ้าพ่อแม่มาเห็นอ่ะ มันจะไม่งาม
ชอบเขา แต่ไม่กล้าไปจีบเขา ปอดแหกสิ้นดี
นี่ คุณยายคุยกับผมเหรอครับ
เองไม่ได้คุยกับผีดอก แถวนี้มีแต่เองกับข้านี่แหละ ข้าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้3 วัน เป็นหมอผี บ้านอยู่หลังหมู่บ้าน ข้าเห็นเองมองอีหนูนั่น เองชอบเขา ทำไมไม่ลองไปจีบมันดูล่ะ
ผมไม่กล้าหรอกครับ ดูๆแล้วเขาไม่ได้สนใจผมเลยอ่ะ อีกอย่าง ฐานะบ้านเขาก็ร่ำรวย แม่หมอดูสภาพผมสิครับ จะให้ผมกล้าเข้าไปจีบเขาได้ไงอะ
แค่นี้ก็ถอดใจแล้ว อ้อ เพราะว่าข้าเป็นหมอผี ที่มีจิตใจคุณธรรมหรอกนะ นี่ น้ำมันพาย ข้าปลุกเสกเอง เพียงเองหยดหนึ่งหยดใส่มัน มันจะรักเองหลงเอง จนโงหัวไม่ขึ้นเลย
ของดีขนาดนี้ แม่หมอคงไม่ให้ผมฟรีๆหรอกใช่ไหมครับ
เองเป็นคนฉลาด แต่ขาดความกล้า ข้าจะให้เอง ไปลองใช้ดูก่อนละกัน แต่มีข้อแม้ เองห้ามเดินลอดใต้ถุนบ้าน มิเช่นนั้น ของจักเสื่อม
เขาคงไม่สนใจเราจริงๆอะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรครับ พอดีว่าผมจะมาถามคุณว่า อาการเจ็บขาของคุณ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ฮะ ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วฮะว่าอย่าเล่นน้ำไง ฮะ
ขอโทษครับ
บอกว่าอย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำไอ้เด็กนี่ เดี๋ยวเหอะ
เออ ผมขอโทษด้วยนะครับ คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
ฉันทำกับข้าวมาให้ อร่อยไหมคะ กินเยอะๆนะ คนนี้หล่อมากเลยนะ แก้มอมชมพู
เป็นแฟนกันเด้
สัญญาอะไรเรา
เอ้ยนิ้ว นี่เป็นเพราะน้ำมันพราย หรือว่าเรารักกันจริงๆกันแน่เนี่ย
แก่หัวงอกขนาดเนี้ย ยังจะหลอกลวงคนอื่นอีกเหรอ
ใช่ โห มีคนหลอกลวงเอ้ย
กูไม่ได้หลอก กูไม่ได้หลอกไปฟ้องพระอินทร์กูจะเสกรางวัลเข้าท้องพวกมึง
นี่เขามุงอะไรกันอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
ก็อีป้าคนนี้น่ะสิ เป็นจอมหลอกลวง บอกว่าตัวเองอ่ะมีวิชาอาคมแก่งกล้า แต่ที่ไหนได้ เป็นแค่นักต้มตุ๋น แล้วก็เพิ่งโดนหมู่บ้านข้างๆไล่ออกมา แล้วต้องมาหากินที่หมู่บ้านนี้ ส่วนคนที่มาอยู่ที่เนี่ย ก็โดนอีป้าคนเนี้ยมันหลอกมาหมดเลย
ใช่ ฉันก็บูชาน้ำมันพรายมาจากอีป้าเนี่ยแหละ ฉันไปพรมใส่แน็ก ไม่เห็นจะได้ผลตรงไหนเลย
นี่เธอว่าอะไรนะ ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วมะเหมียว เธอไม่ต้องทำอะไรหรอก เพราะว่ายังไงฉันก็ไม่มีวันรักเธอหรอกมะเหมียว
แน็ก ฟังฉันก่อน ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดินไม่ได้ I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก
ไม่เป็นไรนะแก
ว้าย วิ่ง จะถอนหัวงอก
จะเป็นไปได้ไงอะ แม่หมอเป็นนักต้มตุ๋นอย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมน้ำมันพรายมันใช้ได้ผลกับฉันล่ะ
แต่มีข้อแม้ เองห้ามเดินลอดใต้ถุนบ้าน มิเช่นนั้น ของจักเสื่อม
ในเมื่อเราลอดใต้ถุนบ้านไปแล้วนี่ แต่ทำไมของยังไม่เสื่อมอะ เมย ผมขอถามอะไรคุณหน่อยสิ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับผมเหรอ
เราสองคนรักกันไม่ใช่หรอ ทำไมถึงถามแบบนั้นน่ะ หรือว่า นายไม่ได้รักฉันแล้วอ่ะ จริงๆแล้ว ฉันแอบรักนาย ตั้งแต่ที่นายช่วยเหลือฉันวันนั้นแล้วแหละ ฉันรักนาย ด้วยความรู้สึกจริงๆ ไม่ได้เป็นเพราะ น้ำมันพาย อะไรนั่นหรอก
นี่ น้ำมันพาย ข้าปลุกเสกเอง เพียงเองหยดหนึ่งหยดใส่มัน
ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วฮะว่าอย่าเล่นน้ำไงฮะ
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณ
ฉันรู้เรื่องหมดแหละ ทีแรกฉันก็จะโกรธนะ ตอนที่นายจะทำของใส่ฉันอะ แต่พอเห็นสีหน้านาย ตอนที่น้ำมันพรายโดนตัวฉันแบบไม่ได้ตั้งใจอะ ฉันก็รู้ว่า นายไม่อยากทำของใส่ฉันหรอก ฉันก็เลย แสร้งทำเป็นโดนมนต์น้ำมันพราย เพื่อให้ ได้มาอยู่กับนายอะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่ยอมมารักกับคนธรรมดาธรรมดาแบบผมอะ
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟังเสียงหัวใจ แค่ลองเอาหู มันแนบที่ตรงกลางใจ จะไม่เสียงกระซิบข้างใน
สุดท้าย บ่าวสาวคู่นั้นก็ได้รักกันตลอดกาล
เธอจะได้ยินบ้างไหม ใจ อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟังเสียงหัวใจ